สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับกับด่านเกาะ มอร์นิ่งสตาร์ นะด่านตำนานครับ ไปลุยกันต่อเลยนะหลังจากที่ ผมเคลียร์ด่านตรุษจีนไปหมดแล้วมั้ง ใช่ไหม เออลงวันเดียวสี่คลิปไปเลยนะ เลยโอ้โหเดี๋ยวเปิดมาเจอปลาปักกระเป้าท่าซากเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้เซตนี้แหละเอาชนะให้ได้ คือปลาปักกระเป้าท่าซากเนี่ยมันก็ยังพอกันได้ด้วยแมวหัวกรวยแล้วก็แมวโลหะนะครับ เออมีคนถามผมว่าแมวโลหะ ผมได้จากท่าผมได้จากด่านไหนมา เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่ามาจากด่านไหนใครทราบพิมพ์บอกทีนะครับ ใต้คอมเมนต์นี่แหละ โอ้เดี๋ยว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 สามตัวตัวเดียวยังจัดการไม่เสร็จเลยมาสามตัวแล้ว เอ่อผมใช้เซตนี้เริ่มต้นตลอดนะ ในด่านตำนานนะครับหลังๆมา เพราะว่ามันก็ เพียงพอต่อการเริ่มต้นนะ สำหรับการเริ่มต้นนะ มันไม่ได้ยากที่ปากกระเป้าแล้วมันยากที่โลมานี่แหละ มันมาโจมตี ด่านหลังของเรา มันไปโจมตีทับหลังของเราอะ นี่เจอนานาโหฟาดไปหน่อยครับ เน้นป้อมนะเราตีป้อมไปก่อน อืมนี่ทั้งฟาดทั้งเฮ้ยทำไมปลาโลมามันถึกจังอะ ทั้งโดนฟาดทั้งโดนยิงยังไม่ตายเลยอะ ฟาดหนึ่งทีไม่ตายสองทีไม่ตาย เดี๋ยวดูสามทีไม่ตาย เออ ฟาดหลายทีมากเลยนะ เรียบร้อยครับด่านแรกผ่านไปนะด่านดาวตกเคอรี่นะครับ ดาวตกแฟลตมีเวลาสัญชาตญาณของ อิคารัส อิคารัส คืออะไรโอ้โหโลหะ เฮ้ยแต่จระเข้โลหะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น คือมัน โจม เลือดมันแค่สามหรือแค่ห้าเองมั้งใช่ไหม โจมตีเข้าทีละหนึ่งก็จริงโอ้เดี๋ยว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  บันบัน เอานานาโฮฟาด ไปไกลไกลเลย หมูแดงหมูแดงมาว่ะ อย่างที่บอกนะคือผมจะพยายามใช้แมวเซตนี้ในการชนะก่อนนะถ้าชนะไม่ได้จริงก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอือหือ บันบันดำ เราปล่อยผีไปแล้วด้วย โอเคจัดการหมูป่าได้แล้วครับ หมูป่าเทวดามาด้วยวะ ผมไม่ได้เอาตัวโจมตีธาตุเทพมา อิซานากิปิวไปแล้ว แล้วกว่าจะคูลดาว แคสซี่ช่วยทีนะ ช่วยปราบเจ้าพวกนี้ที กระเด็น กระเด็นกระดอนกันไปครับ อ๋อโอเค อืมถ้าเคลียร์หมูป่าเทวดาได้ก็เอ้ยถ้าเทพได้ก็จัดการได้ละ ค่อนข้างยากอยู่นะยากเอาการอยู่ ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะ ด่านสะพานสายรุ้ง โอ้โห เหมือนจะมีธาตุซากนะนี่ฮะ มีม้าแคระธาตุเทพด้วยนะครับ อ๋อ กิ้งก่าสามสี ผมว่ากิ้งก่าสามสีอะปราบง่ายนะ คือ ด้วยความที่มันมีสามธาตุอะทุกคนมันก็เลย รู้สึกว่าเราเอาตัวไหนมาจัดการก็ได้อะ จาก มันกลายเป็นจุดด้อยของไอ้เจ้าตัวเนี้ย เจออิซานากิไปหน่อย ตู้ใหม่ผมสุ่มแล้วนะผมสุ่มแล้วผมได้แต่เกลือทุกคน พอ เหมือนจะได้ Uber ก็ได้ Uber ตัวเดิม <laughs> ตัวที่มีแล้วครับ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยมีละ ช่วงท้ายๆเกมไม่ค่อยมีดวงแล้วครับต้นเกมนี่ดวงมารัวๆนะ หลังๆมานี่ดวงหมดละเกลี้ยงไม่ค่อยมีดวงกับเขาแล้ว ไฮยีน่า อ่ะรีบจัดการครับเรียบร้อย ความรักท้องฟ้าจำลอง ทำไมอ่ะ โอ้โอ แมวป่าธาตุโลหะ นานาโฮะต้องมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้อง โอเค ดีนะนานาโฮะมันแค่สี่พัน อืมอืมตีติดคลีใช่ไหมเมื่อกี้ติดคลีนะ โอเค แต่มันต้องผลักอะมันต้องผลักมันออกไปอะอืมนี่หนึ่งที งั้นโหขออีกอืมสองทีครับ ติดคลีสองทียังไม่ตุยเลย ครั้งที่สามไม่ติดคลี มันเข้ามาใกล้อะมันไม่ได้อยู่ในระยะที่ นานาโฮจะโจมตีโดนนี่ไงเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาใกล้เกินไปอะ ฟาดอืมขอติดคลิสักที นะเออนั่นแหละสามทีตุย อันนี้แค่ monster ตัวแรกนะผมว่าน่าจะมีนั่นไงมาอีกแล้ว โหแล้วมีตัวซูก้าตัวนี้ด้วย โจมตีระยะไกลครับอืมไม่โดนคลิว่ะ ไหนปะ มันจะปล่อยมาให้เรา คือมันเอาซูก้ามากันนานาโฮเราครับ โอเค โหแล้วถ้าคนไม่มีนานาโฮใช้ตัวไหนสู้เนี่ย หึ เฮ้ยไม่แน่หรอกมันอาจจะมีตัวที่เก่งกับธาตุโลหะเยอะอยู่ใช่ไหม ตอนนี้มันเริ่มมีตัวที่แบบอึดหรือทนทานอะไรแบบนี้กับโลหะ ดิสโก้กาบาท เอาละมาละ ตัวเอียงว่ะ แคนแคนตบอืมนี่จริงๆควรตบกอริลล่านะ คิดอุ้ย ส่งแคสลี่ไปก่อนครับ เผื่อมันปล่อยไอตัว มิสเตอร์มารัวๆ โอ้กับเฮ้ย ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ ส่งนานาโฮไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเคนานาโฮมาแล้ว แต่นานาโฮฟาดทีเดียวตุยนะไอตัวเนี้ยไอ หมีโคอาล่าตัวเนี้ยขอให้ตีโดน เนี่ยจังๆทีเดียวตายครับ โห เฮ้ยผมรอดเพราะนานาโฮมาสามด่านแล้วนะ นานาโฮเป็นตำนานแลนนะครับ ผมว่านานาโฮกับอิซานากิดีถ้าใครสุ่มได้ก็เอาติดทีมไว้ผมว่าน่าจะพาไปได้ไกล เฮ้ย ป้อมปืนคำสาปเหรอ โอ้หืมนี่ไงจริงด้วยครับ อ๋อที่หลายๆคนเริ่มบ่นมาว่าหลังๆมา หาแมวที่แบบ ไม่โดนคำสาปมาด้วยนะอะไรแบบเนี้ย อ๋อมันมีป้อมปืนแบบนี้ด้วยเหมือนกันเอาละเริ่มละ เอาไว้แก้คำสาปใช่ไหมล่ะ เอาไว้แก้ skill พิเศษของเราไงทุกคน ผมว่านะ มันน่าจะมี skill ล้างคำสาปนะ หมายถึงว่าป้อมปืนล้างคำสาปก็ได้อะไรแบบเนี้ย โหดำนี่ขุดแรงครับ สาบมันก็สาบไปที่ เป็นด่านแรกนะที่ผมเจอผมว่าเดี๋ยวหลังๆน่าจะเจออีกเยอะครับไอ้ด่านป้อมอะไรแบบเนี้ย รีบๆเคลียร์ดีกว่า เรียบร้อยครับจบไป น่าจะจบนั่นไงจบด่านด้วยครับ ได้เจอป้อมใหม่ด้วยนะ อนาคตจะเจออะไรอีกเนี่ย